มื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี สาวหนองคายพาเลาะมาเบิ่งข้าวโพดครับข้าวโพดที่ว่า อ่าเขาปลูกไว้เนาะฝักแก่แล้วเขาก็เก็บ เกี่ยวมาใส่รถมา เขาก็จะมา หมักไว้ครับ มาหมักไว้ให้วัวกินนี่ก็เป็นข้าวโพดครับพี่น้องนี่ ข้าวโพดที่เขาเกี่ยวมา เป็นฝุ่นเลยครับ เอาเก็บ เก็บเกี่ยวมาใส่จนเต็มนี่แหละครับนี่ ยาวอยู่ อาจจะว่ายี่สิบเมตรประมาณยี่สิบเมตรบ่ครับ นี่ก็จะมีผ้า ผ้าคลุมเนาะผ้าคลุมไว้มักไว้คลุมไว้ อันนี้เป็นผ้ายางดำครับนี่แล้วก็พลาสติก สองสั้น แล้วก็สองสั้นเนาะ เป็นสองสั้นนะที่เขามักไว้ สีสันดีครับสีดี บ่ขึ้นล่า ยังมีรส หอมหวานหอมคือเก่าครับของข้าวโพดอยู่ นี่ นี่ก็เป็นที่เก็บข้าวโพดนะครับ เอาปลูกไว้หลายๆเอาปลูกไว้หลายๆสวนเนาะห้าสวนหกสวนเขาก็เอามาใส่ไว้ครับนี่ รอบข้างจะเป็นผนังปูนพี่น้อง เป็นผนังปูนเป็นปูน ภายในเอาก็เก็บข้าวโพดใส่ไว้จนเต็มนี่แหละครับนี่ กินใกล้จะหมดแล้วล่ะ แต่ว่าที่กำลัง เพาะปลูกไว้อยู่ ก็หลายแปลงอยู่ครับ เพื่อนฝักแก่ฝัก พ่อเก็บก็จะเก็บเกี่ยวมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนข้าวโพดพี่น้องนี่ข้างๆฟาร์มเขาบ่ไกลดอกนี่ นี่สวนข้าวโพด อาจจะบ่เห็นคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่แปลงข้าวโพดครับพี่น้องนี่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  ออกดอกแล้วครับออกดอกออกฟักแล้วกำลังเป็นฝักอ่อนๆอยู่ตอนนี้ครับ ก็สิอีกอยู่ประมาณอยู่เดือนหนึ่งครับเดือนกว่าๆนะครับก็สิได้เกี่ยว เราก็จะใส่รถ แทรกเตอร์ครับแทรกเตอร์มา ติดกับเครื่องเกี่ยวครับติดกับเครื่องเกี่ยวเขาก็จะมาเก็บเกี่ยวกัน อีกเดือน อีกเดือนกว่าๆนี่หรือเดือนหนึงนี่ก็สิได้เกี่ยวแล้วครับนี่รอเบิ่งว่าฝักแก่ตอนใดครับนี่ ก็จะได้เกี่ยว เกี่ยวเสร็จเขาก็จะมาลงบ่มไว้ แต่เพิ่นก็มียังมีหญ้าสำรองกินอีกอยู่ครับถ้าไม่ได้เกี่ยวครับถ้ากินหมด ก็มีหญ้าสำรองอีกอยู่ หญ้าสำรองเนี่ยเป็นหญ้าเนเปียครับ หญ้าเนเปียเขาก็มักไว้แบบเดียวกันครับนี่ ตรงนี้เป็นโรงหมักข้าวโพดครับ นี่ก็เป็นโรงหมักหญ้าคือกันครับเป็นหญ้าเนเปีย ไม่ใช่ข้าวโพดครับข้าวโพดจะอยู่ฝั่งโน้นเนาะเดี๋ยวนี้เป็นหญ้าเนเปียที่เขามาหมักไว้คือกันเนี่ยครับนี่ ยาวเต็มโกดังครับที่มีล้อรถอยู่นี่นี่ ที่มีล้อรถทับไว้นี่เป็นหญ้าเนเปียครับพี่น้องนี่ก็ผสม ให้วัวกินคือกันครับนี่บำรุงน้ำนมวัว ดีนักแล เราจะเก็บไว้นี่ยังไม่ได้เปิดอยู่ครับ เออเขาก็รอ รอว่าให้เพิ่นกินข้าวโพดเสร็จเนาะ กินข้าวโพดหมด กินข้าวโพดหมดแล้วก็ยังค่อยจะได้กินหญ้าเนเปียต่อไปครับ ช่วงเขา นี่ก็ยังเมื่อกี้มือก็จะหมดแล้วครับมัน ที่เขาว่าเขาไปอัปเดตเมื่อกี้นี่ครับในนี่ เป็นข้าวโพดบดครับนี่นี่นี่ครับนี่ ใกล้จะหมดแล้วเพราะว่าผสมเสละตันเนาะครั้งละตัน ผสมให้วัว อากาศก็ ร้อนครับเมื่อนี้ ร้อนคือเก่าครึ้ม อ่าครึ้มอยู่ ถัดเข้ามานี่ก็เป็นโกดัง อาจจะเป็นโกดังเก็บหญ้าเฮา มืดเนาะพี่น้องเนาะมืดเนาะ นี่เป็นรถย้ายหญ้าครับนี่ นี่ก็จะเป็นประตูปิดเปิด ประตูปิดเปิดสำหรับหญ้าออก ลากโดยแทรกเตอร์ลากครับนี่ แทรกเตอร์ลาก แล้วก็จะมีหญ้าหลายตั้งครับหญ้าโอหญ้าที่หญ้าอาผสมใส่กัน โดยยกโดยใช้โฟล์คลิฟต์ครับ อ่ารถโฟล์คลิฟต์ เอาใส่รถโฟล์คลิฟต์เนาะครับยกส่วนมากรถโฟล์คลิฟต์ยกไปใส่เครื่อง อ่าเพื่อปั้นหญ้าครับ จะได้หญ้าโอครับสีเหลืองๆเสียกเขียวๆนี่หญ้าโอ แล้วก็มีหัวอาหารเอ อ่าสองอย่างครับผสมใส่กันอย่างละสอบไปให้วัว อ่าแรกเกิดกินเนาะครับ โอ้หญ้าโอหลายอยู่คุณ ส่วนนี้ก็เป็นหญ้าที่ หญ้าที่ แห้งดีพี่น้องหญ้าที่ เป็นที่เก็บหญ้าที่ครับนี่ตั้งหนึ่ง ผสมเวลาย่างร่วมใส่กันครับ ก็จะได้อยู่สี่ตันสอง สี่ตันสอง แล้วก็ขาดไปได้คือฝ้ายครับนั่นฝ้ายเมล็ดฝ้ายฝ้ายขาว นี่เมล็ดฝ้าย เป็นเม็ดฝ้ายครับพี่น้อง เป็นกระสอบฝ้ายขาวๆนี่ หญ้ายังเต็มโกดังอยู่ยังยังบ่ทันสั่งมาอีกครับพี่น้องยังเต็มโกดังอยู่ โอ้สะท้อนแสงพี่น้องขอด ว่าจะเป็นหญ้าโอหญ้าที่หญ้าอา ที่ผสม เป็นเมล็ดฝ้ายเป็นหัวอาหาร แล้วก็มีหัวอาหาร หัวอาหารเม็ดเอ้ยหัวอาหารผงนะครับแล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพดบดด้วยกันครับนี่ข้าวโพดป่นข้าวโพดป่นนะครับนี่ถังขาวๆนี่ มันก็จะเอาขึ้นมาใส่ถังร่วมใส่กัน ผสม ก็จะมีน้ำหนักขึ้นอยู่ตรงนี้ครับนี่ จะมีน้ำหนักบอกอยู่ตรงนี้ครับนี่ มาเฮาใส่เข้าไปอย่างละจักกิโลกิโลเจ้าก็จะขึ้นตรงนี้ครับ ซึ่งเฮาย้ายไปแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ตันสาม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ครับก็มาอัปเดตรายการ หญ้ารายการผสมอาหารให้วัวครับ ซึ่งวัวตอนนี้เราก็มีอยู่หกสิบตัวครับที่ว่าดีดนมวัวอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาก่อนพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม โชคดีไม่ใช่เป็นแก่ของพี่น้องสุผู้สุคน ขอให้เราร่ำไม่รวยกันเด้ออย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน สุขภาพแข็งแรง นอนหลับฝันดี คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกผู้สุคน สวัสดีครับ